ไม่ใช่ว่าเป็นเจ้าของบริษัทแล้วมันจะดีเสมอไปบางบริษัทที่เขาขาดทุนเงินเดือนก็ยังต้องจ่ายแต่การเป็นพนักงานแทบไม่มีขาดทุนสิ้นเดือนเงินเดือนออกแล้วถ้าเธอบริหารดีเขาให้ percentage เธอไม่ต้องลงทุนใดๆมีแค่ฝีมือกับผลงานที่ออกรายได้ยังดีกว่าเจ้าของกิจการบางกิจการเลย
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับรายการ 5 Minutes for Attitude with TTT รายการที่นำเสนอทัศนคติความคิดและมุมมองของบุคคลสำคัญของ TTT ในแง่มุมที่ทุกท่านสามารถนำไปปรับใช้ได้ในชีวิตจริง และสำหรับ EP ที่ 3 นี้ TTT ขอนำเสนอบุคคลสำคัญท่านหนึ่งที่กินง่าย อยู่ง่าย ใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดา แต่งตัวธรรมดาธรรมดา แต่เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในระดับโลก ไม่ใช่แค่ปั้นแบรนด์โตยกของญี่ปุ่นเป็นเบอร์หนึ่งในประเทศไทย แต่ยังเป็นผู้ปั้นแบรนด์สินค้าไทย ให้ดังไปทั่วโลกก็ทำมาแล้ว แต่ก่อนจะประสบความสำเร็จในจุดนั้น CEO ท่านนี้ก็เคยเป็นลูกจ้าง เป็นพนักงานบริษัทท่านหนึ่ง เหมือนพวกเรานั่นแหละครับ และนี่คือมุมมองของ CEO อย่างคุณก้อง อดิศักดิ์ รักอริยะพงศ์ที่มีต่อการเป็นพนักงานประจำ
อาชีพแรกผมขายข้าวโพดคั่วพอขายข้าวโพดคั่วเจ๊งแล้วปุ๊บก็มาทำงานบริษัทญี่ปุ่นถ้าพนักงานกินเงินเดือนมีอยู่แค่2ที่เองมั้งก็ที่หนึ่งก็เป็นที่บริษัทญี่ปุ่นชื่อคิชิโมโตะซังเกียวสมัครตามหนังสือพิมพ์เลยตอนที่ผมจบใหม่ๆแล้วก็อีกที่หนึ่งก็เป็นโตโยที่ไหนที่เป็นพนักงานกินเงินเดือนที่แรกทำอยู่ประมาณเกือบปีแล้วมีโอกาสได้ไปญี่ปุ่นก็คือสมัครเรียนไว้แล้วก็เขาก็ไม่ตอบสักทีจนเขามาตอบเอาแบบเป็นปีแล้วก็เลยเอ๊ะจะเอาไงดีวะเพราะว่าเริ่มสนุกกับการทำงานแต่แม่บอกว่าให้ไปเรียนเพราะว่าเป็นคนเรียนแย่แล้วจบ A-BAC มาแล้วภาษาอังกฤษก็แย่ได้ C เกือบทั้งหมดกับ D ด็อกมี B หรือว่า A อยู่อย่างเดียวก็คือเรื่องของภาษาคือภาษาจีนกับภาษาญี่ปุ่นได้ A ก็เลยว่าไปเอาดีด้านภาษาหน่อยดีกว่าจบปุ๊บแล้วก็สัมภาษณ์ได้งานเขาก็ส่งมาอยู่นี่เลยไม่ได้ทำงานอยู่ที่ญี่ปุ่นเลยแม้แต่วันเดียว โตโยก็คือส่งผมมาเป็น representative staff ก็คือในเมืองไทยมีคนเดียวที่เขาส่งมาประจำตอนนั้นเขามีเอเย่นอยู่แล้วเราก็เป็นคนแค่ตรวจตลาดแล้วก็ report ตามที่ญี่ปุ่นเขา request มาแล้วก็ต้องหาให้ได้ว่าลูกค้าอยู่ไหนเพราะว่าญี่ปุ่นก็ไม่รู้ว่าลูกค้าอยู่ไหนบ้างก็เลยต้องวิ่งหาไปแถวคลองถมก็เดินเข้าทุกร้านว่ารู้จักสินค้าเราไหมได้ซื้อไหมมาคนเดียวก็ค่อยๆเก็บข้อมูลไปเรื่อยๆหาตัวแทนใหม่ๆแล้วก็ทำยอดให้ได้เหมือนกับ rep staff ในต่างประเทศนั่นแหละ ผมไม่ได้ทำเฉพาะหน้าที่ของตัวเองแต่พยายามทำอะไรก็ได้ให้ตัวเราเองมีคุณค่าและสร้างมูลค่าให้กับบริษัทได้ผลงานหรือว่าความตั้งใจเหล่านั้นอันนั้นมากกว่าที่ผมเชื่อว่ามันทำให้โอกาสมันเปิดก็คือต้องทำงานเหมือนตัวเองเป็นเจ้าของนั่นคือ keyword เมื่อไหร่ก็ตามที่ได้รับงานเพิ่มขึ้นที่ไม่เกี่ยวกับเราถ้าเราทำได้โอกาสที่โตมันเปิดกว้างอยู่แล้วเพราะนั้นเราต้องไม่กลัวกับงานใหม่หรืองานยากแล้วก็ต้องท้าทายตัวเองอยู่ตลอดเวลา ได้อะไรจากการทำงานบริษัทไม่ได้เยอะมากบริษัทแรกนะเพราะว่าทำอยู่ไม่ถึงปีแต่บริษัท2ที่เป็นโตโยกเนี่ยก็ไม่มีระบบไงเพราะมีผมอยู่คนเดียวไม่มีลูกน้องแล้วก็ไม่มีหัวหน้าด้วยในประเทศนี้จะทำงานไม่ทำงานจะตื่นกี่โมงไม่มีใครคุมเราต้องดีไซน์การทำงานของเราเองวางระบบเองว่าอะไรที่ควรจะต้องทำเพราะว่าไม่มีคู่มือมาให้เราลูกค้าอยู่ไหนก็ไม่รู้เพราะนั้นเราต้องสร้างเองหรือว่าออกไปค้นพบมันเองแล้วก็ค่อยๆจัดระเบียบว่าต้องทำอะไรบ้างอะไรที่สำคัญจนพอมามีบริษัทเราก็จะเริ่มโฟกัสและเรื่องของการตั้งเป้าในการที่จะต้อง visit ลูกค้ากี่ครั้งหรืออะไรพวกนี้มันไม่มีใครอ่ะก็ต้องวางงานเองหรือว่าวางระบบเอง ของโตโยกอะทำอยู่หลายปีตลอดระยะเวลา 4-5 ปีนี้ผมทำยอดขายเพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆแต่ผมเงินเดือนไม่ขึ้นเลยแม้แต่เยนเดียวผมรับเงินเป็นเงินเยนตอนนั้นจนประมาณปีที่ 4 ปีที่ 5 ก็เลยขอลาออกเพราะว่าถ้าทำงานแล้วเงินเดือนไม่ขึ้นเราก็ไม่รู้จะทำต่อไปทำไมโบนัสได้บ้างไม่ได้บ้างไม่รู้ว่าขึ้นอยู่กับอะไรตอนนั้นเป็นสัญญา contract เซ็นกันแค่ครึ่งปีทำมา 4 ปีแล้วก็คือขาด contract ไปนานมากแล้วแต่เราก็ไม่ได้สนใจเพราะว่าเราสนใจในเรื่องของทำงานให้มันออกมาได้แล้วเขาก็ยังจ่ายเงินเราก็โอเคแต่สิ่งที่กำลังจะบอกก็คือตอนที่เป็นพนักงานเนี่ยรู้อย่างเดียวก็คือจะต้องทำยอดขายให้เพิ่มขึ้นเพราะเราดูแลเรื่องของการขายอะไรก็เลยรู้สึกว่าต้องทำให้ยอดขึ้นอย่างเดียวนั่นคือสิ่งที่เราคิดไว้พอมันถึงเป้าที่เราเคยเหมือนกับรับโจทย์มาตอนเข้ามาทำงานก็เงินเดือนเราก็ไม่ขึ้นพอถึงปุ๊บเราก็เลยขอลาออกตอนนั้นก็เป็นช่วงของคุณมัตสึโอกะมาดูแลเขาก็เลยบอกว่าไม่ให้เราลาออกก็เลยเพิ่มเงินเดือนให้เราประมาณ 10% เราก็เลยทำต่อระยะหนึ่งก็ทางญี่ปุ่นเขาก็เลย offer ว่าทำไมไม่ตั้งบริษัทเองเพราะว่าตอนนั้นมันมีปัญหาเรื่องของการ service ลูกค้า นั่นคือกำลังจะบอกว่าเราพยายามทำให้กิจการหรือว่างานที่เราทำอยู่ก้าวหน้าสิ่งนั้นต่างหากที่ผมว่าผู้ใหญ่หรือว่าโอกาสมันถึงเข้ามาเพราะว่าเราพยายามทำมันอย่างจริงจังหรือว่าบางครั้งมันมีข้อผิดพลาดบางอย่างไม่ได้เกิดจากตัวเราเองแต่เราเป็นคนรับความผิดไว้อยู่ที่ตัวเราเองไม่ให้บริษัทเสียหายอันนี้ผมว่าเป็นสิ่งที่ช่วยให้เขารู้สึกว่าเราทุ่มเทกับบริษัททำให้โอกาสมันเข้ามาก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราทุ่มเทกับบริษัทเกินปกติของพนักงานทั่วไป ไม่เคยคิดถึงเรื่องรายได้เป็นตัวตั้งเลยไม่เคยคิดถึงเรื่องว่าทำอันนี้เยอะขึ้นแล้วรายได้ฉันจะเพิ่มขึ้นไหมคิดว่าจะทำไงให้งานที่ได้รับมอบหมายมันสำเร็จมากกว่าแม้แต่ทำเซเป้ก็เหมือนกันไม่เคยเอาตัวเงินเป็นที่ตั้งแต่เอาความสำเร็จขององค์กรเป็นที่ตั้งหรือบางครั้งผมเป็นเบอร์หนึ่งของบริษัทนะณตอนนั้นนะคล้ายๆ CEO อะแต่รับผู้จัดการโรงงานเข้ามาเนี่ยเงินเดือนสูงกว่าผมเป็นเท่าเงินเดือนสูงกว่า CEO เราไม่หมายเพราะว่าเรามองว่าทำไงให้องค์กรมันเติบโตเราไม่ได้มอง income หรือว่ารายได้ส่วนบุคคลเป็นตัวตั้งเรามองโดยรวมหรือว่าความสำเร็จเป็นตัวตั้งและท้ายสุดเงินหรือรายได้มันจะกลับมาเองโดยที่มากกว่าที่คุณคิดถ้าคุณเอาความสำเร็จเป็นตัวตั้งแต่ถ้าคุณเอาเงินเป็นตัวตั้งบางทีความสำเร็จอาจจะไม่มาก็ได้ แต่ตอนนั้นคือต้องยอมรับว่าไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆอยู่กับที่บ้านกินก็กินอยู่กับที่บ้านรถก็ใช้ของที่บ้าน <laughs> ก็จะไม่ค่อยมีค่าใช้จ่ายแล้วก็ปกติก็ไม่ได้เป็นคนที่บอกว่าใช้จ่ายเยอะอยู่แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะแบบมีเงินเก็บอยู่เรื่อยๆจะใช้น้อยกว่าที่ได้รับอยู่ตลอดเวลามันแล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่โอกาสมาแล้วคุณไม่มีทุนโอกาสก็ไปแต่ถ้าคุณมีทุนเก็บสำรองโอกาสมาคุณก็มีโอกาสที่จะคว้าโอกาสหรือเกี่ยวโอกาสนั้นติดเพราะว่าคุณมีความพร้อม เรื่องที่ควรจะต้องปรับตัวก็คงจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีแหละที่มันมาเร็วแล้วก็การปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์โดยเฉพาะอะไรที่ไม่แน่นอนโควิดน้ำมันแพงค่าขนส่งนู่นนี่นั่นคนเราต้องปรับตัวตลอดเวลาแต่สิ่งที่ยึดไว้ก็คือเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาอันนี้ไม่ว่าจะยุคไหนก็ต้องทำอย่างต่อเนื่องก็คืออย่าหยุดในการเรียนรู้เพราะว่าผมเชื่ออยู่เรื่องหนึ่งว่าจะชนะหรือแพ้ขึ้นอยู่ที่ความรู้ ยกเว้นฟลุก ถ้าไม่ฟลุกคนที่มีความรู้เยอะกว่าย่อมเป็นผู้ชนะอยู่แล้ว ต้อง ทำเกินหน้าที่ต้องคิดว่าตัวเองไม่ใช่พนักงานแต่เป็นเหมือนกับเจ้าของคนหนึ่ง หมั่นเรียนรู้และยอมรับการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาและอย่าให้สิ่งแวดล้อมมาเปลี่ยนเราเราต้องเป็นคนเปลี่ยนก่อนที่สิ่งแวดล้อมจะบังคับให้เราเปลี่ยน ความซื่อสัตย์ต้องมีอยู่แล้วถ้าไม่มีก็คือไม่ได้ไม่มีความสำเร็จบนอยู่แล้ว
ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับทัศนคติความคิดและมุมมองของบุคคลสำคัญท่านนี้ของเรา คลิปหน้าจะพาไปพูดคุยถึงเคล็ดลับในการบริหารงาน บริหารลูกน้องอย่างไร ให้ลูกน้องประสบความสำเร็จกับ 5 Minutes for Attitude with TTT.
เป็นพนักงานแทบไม่มีขาดทุนจับเสือมือเปล่าบัวมันไม่โตในน้ำเน่านะเราเลือกได้ลาออกดีกว่า